สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าในรายการมวยไทยเจ็ดสีครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับเปิดหัวรายการครับศิลาชัยดาบชานกองปราบครับพบกับมินโฮโชติบางแสนพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์คู่ที่สองครับหนึ่งสยามซอเดชพันธ์ครับพบกับเพชรมังกันชห้าพยัคฆ์พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์คู่ที่สามครับคู่รองครับจอมโหด เจ พี วอุรชาครับพบกับฐานเอกนายกเอท่าสาราพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์และคู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเพชรภูไทยอบจนครพนมครับพบกับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหามวยพักยกครับแนะนำให้เป็นพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนรวดเร็วนะครับสามารถออกตัวบางทุนได้ร้อยละบาทนะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก็ได้ครับที่ แอท พี วาย สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าครับตามด้วย พี วาย สองสี่ นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพักยกยี่สิบสี่นะครับ แต่พอแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งครับเปิดหัวรายการครับศิลาชัยดาบชันกองปราบครับพบกับมินโฮโชติบางแสนพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับมุมแดงครับศิลาชัยดาบชันกองปราบครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือเลยนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวารูปร่างสูงยาวนะเป็นมวยจังหวะสองครับดักเตะดักแทงเตะพับเตะคาครับศอกระยะประชิดนี่อันตรายมากนะครับเป็นมวยฝีมือดีครับอาวุธหนักอาวุธคมเลยนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นมินโฮโชติบางแสนครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยนะครับเป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีใต้เลยนะครับเป็นมวยไฟเตอร์เป็นมวยเปิดเกมครับประเภทสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกเป็นมวยเดินเป็นมวยเปิดเกมครับเป็นมวยที่ชกสนุกอะนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ยังน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นมวยที่ชกสนุกนะครับก็เคยเป็นแชมป์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ด้วยนะครับกลับมาภาคนี้ก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็นเจ้ามินโฮนะครับก็ทำการย้ายศึกย้ายฉายมาชกในเกียรติเพชรเป็นครั้งแรกเลยนะครับคู่นี้ก็ขวาเจอขวานะครับประเภทร้อยปอนด์หลอดวิชาด้วยกันทั้งคู่นะครับฝีมือนี่อยู่ที่ศิลาชัยนะครับประเภทมวยไฟเตอร์อาวุธครบเครื่องเปิดเกมชนเลาะเดินได้ห้ายกมีลูกขยันนี่ก็ต้องทางด้านของเจ้ามินโฮนะครับมวยคู่นี้ก็หยุดไปนานได้กันทั้งคู่นะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ศิลาชัยดับชั้นกองปราบก่อนนะครับดูว่าจังหวะฝีมือทรงมวยความเป็นมวยดูดีกว่านะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ดูกว่าเยอะเลยนะครับชกระดับเจ้ามนพระรามชกเจ้าอเล็กมานะครับเรียกได้ว่าการผ่านมวยจะดูดีกว่านะครับเจ้ามินโฮนี่ถือว่าหยุดไปนานนะครับแล้วก็วันนี้เป็นการมาชกที่เวทีมวยช่องสี่เป็นครั้งแรกด้วยนะครับดูว่าความคุ้นชินในเวทีในบรรยากาศนี่จะเป็นรองนะครับผมชอบศิลาชัยดาบชานกองปราบครับความเป็นมวยดีกว่านะครับมีศอกที่อันตรายมากนะครับเจ้ามินโฮเนี่ยผมว่าระบบป้องกันตัวยังไม่ค่อยดีนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยก็ดูน้อยอยู่นะครับส่วนตัวผมชอบศิลาชัยนะครับ คู่ที่สองครับหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ครับพบกับเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับมุมแดงครับหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ครับหรือว่าเจ้าดาวตังอีสานควนปิงครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าเลยนะครับเป็นมวยเข่าสูงยาวครับเดินเสียบเดินแทงสูงยาวเข่าดีนะครับหมัดหนักศอกแรงเป็นมวยซ้ายนะครับฟอร์มหลังนี่ถือว่าสดมากนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์ครับมีสารวัตรเชษฐ์เป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะนะครับส่วนคู่ชกครับเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ครับก็จากศึกสายกลุ่มพลังใหม่นะครับประเภทเตี้ยลำลำหนักนะเตะขาต่อยหมัดแรงครับประเภทซ้ายนับหัวนอกนะครับจะตัวเล็กกว่านะครับสำหรับเจ้าเพชรเมืองกันนะครับก็ซ้อมไปที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์นะครับ คู่นี้ก็วัดกันที่นอกกับในนะครับประเภทวงนอกมีลุ้นนับนอกอยู่ที่ฐานะของเพชรเมืองกันนะครับประเภทสูงยาวเขาดีได้ใหญ่ได้สดนี่ก็ตอนที่ฐานะของเจ้าหนึ่งสยามนะครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เท่ากันครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับคู่นี้ก็ออกชอบไปที่หนึ่งสยามสอดิชพันธ์ก่อนนะครับสูงยาวเข่าแหลมครับขวางแล้วเสียบขวางแล้วแทงนะครับท้าต้นๆนะครับไม่โดนเตะยางแตกโดนหมัดโดนศอกนับน็อกแต่ว่าท้ายๆนะครับเดินเสียบเดินแทงเข้าไปครับทีทีเบียดไปเบียดมาท้ายๆแต่ว่ารูปร่างนะครับของเจ้าหนึ่งสยามเนี่ยเขาจะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ผมดูว่าไม่น่าจะแพ้มวยทรงนี้ด้วยนะครับและวันนี้ชกกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับมันชกในบ้านในถิ่นเลยนะครับช่วงหลังนี้สภาพร่างกายดีมากนะครับมวยกำลังสดกำลังได้ใจเลยนะครับชอบหนึ่งสยามโซเดชพันธ์ครับใหญ่กว่านะครับแต่ท้ายกับวันนี้จะอาศัยรูปร่างที่ใหญ่กว่าครับเบียดเอาชนะเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ไปได้ในยกท้ายๆนะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการออกชอบหนึ่งสยามนะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่รองครับจอมโหด เจ พี วอุรชาครับพบกับฐานเอกนายกเอท่าสาราพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับมุมแดงครับจอมโหด เจ พี วอุรชาครับหรือว่าจอมโหด วี เค เขาใหญ่นะครับจอมโหดตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าดุดันเลยนะครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดแรงนะเปิดเกมครับปั๊มในปั๊มรัดมัดตีนะครับหมัดหนักศอกแรงบูดุดันมีนอกมีในอ่ะนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยศิษย์เจการจังหวัดสุรินทร์นะครับคู่ชกครับฐานเอกนายกเอท่าสาราครับก็เป็นรุ่นพี่เลยนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับประเภทตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเก๋ากระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับไฟล่าสุดนี่ว่าแจ้งเกิดได้แล้วนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะสำหรับตาของฐานเอกนะครับคู่นี้ก็เป็นคู่มวยแก้มือครับล่าสุดก็ชกกันไว้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะวันนั้นนี่เป็นทางด้านของจอมโหดนะครับที่อาศัยสภาพร่างกายที่ดีกว่านะครับบทเบียดเอาชนะมาได้แบบสนุกเลยนะครับได้ฟันศอกแตกยกสองด้วยนะสำหรับจอมโหดในวันนั้นนะครับวันนี้ก็แก้มือกันใหม่ครับหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เท่ากันนะครับ ก็สดบทเก๋านะครับประเภทรุ่นน้องครับได้หนุ่มได้สดเปิดเกมเดินบทเดินเบียดนี่อยู่ที่ฐานะของจอมโหดนะครับประเภทฝีมือมวยซ้ายหลักเหลี่ยมไอคิวมวยครับแน่นอนครับอยู่ที่ฐานะของฐานเอกนะครับเป็นการแก้มือล้างตานะครับมวยคนละทรงคนละทางเลยนะครับคู่นี้ก็ออกชอบไปที่รุ่นพี่นะผมชอบฐานเอกนายกเอท่าสาราครับฝีมือได้เปรียบนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนี้สภาพร่างกายถือว่าเริ่มดีขึ้นตั้งรับจับทางครับอาศัยจังหวะสองนะไม่แลกไม่ปะทะนะครับทีต่อทีดูเก๋ากว่านะครับเจ้าจอมโหดวันนี้ต้องลงทุนต้องเปิดเกมเดินเข้าหาเช่นเคย ต้องทำให้รุ่นพี่ยุบช็อตให้ได้นะครับส่วนตัวผมชอบทหารเอกนะครับดูซ้ายจัดจ้านกว่านะครับกินเหลี่ยมกินทรงครับดูเก๋ากว่านะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะจอมโหด เจ พี วอรุชาแก้มือล้างตาได้นะครับสำหรับคู่รองก่อนรายการนะครับออกชอบทหารเอกนายกเอท่าสลาก่อนนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเพชรภูไทยอบจนครพนมครับพบกับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับมุมแดงครับเพชรภูไทยอบจนครพนมครับหรือว่าเจ้าเพชรภูไทยสิทธิ์สารวัตรเสือครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเลยนะครับเป็นมวยสูงยาวครับประเภทดักเตะดักแทงในมีขวางแทงสู้ครับระยะประชิดมีศอกที่อันตรายนะครับศอกคมเลยนะครับเป็นมวยฝีมือดีนะครับไฟล่าสุดก็กลับมาแจ้งเกิดไว้แล้วนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตครับก็จากศึกสายเพชรยินดีนะครับเป็นมวยเข่าในแข็งแรงครับประเภทเปิดเกมเตะนำปั้มตามมีศอกที่อันตรายครับมีลูกเตะก้านคอนะครับขยันเดินขยันเปิดเกมนะสำหรับทางของฟุกน้อยนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอพาราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คู่นี้ก็วัดกันที่นอกกับในนะครับฝีมือวงนอกอยู่ที่เพชรภูไทยครับประเภทมวยเข่าแข็งแรงเปิดเกมเดินบทเดินเบียดศอกอันตรายไม่ลูกเตะก้านคอครับอยู่ที่ฐานะของฟุกน้อยนะครับเป็นมวยเวทใหญ่เลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์เท่ากันนะครับคู่นี้ก็ออกชอบไปที่เพชรภูไทยอบจนครพนมก่อนนะครับอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับได้กลับมาหายใจไว้แล้วนะครับแล้วก็ซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับดูว่าหน้าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีเนี่ยจะดูดีกว่านะครับเจ้าฟุกน้อยนี่ตัวต้นนี่ช้ากว่าแน่นอนนะครับวันนี้ถ้าจับในตีไม่ได้นี่จบเลยนะครับเข้ามารวมๆอาจจะโดนศอกนับน็อกได้นะครับมวยคู่นี้เป็นมวยที่ใช้ศอกดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ผมว่าฐานะของเจ้าเพชรภูไทยเนี่ยเขาจะเร็วกว่านะครับเป็นมวยตั้งรับเป็นมวยฝีมือนะถ้ามาสภาพร่างกายดีๆผมว่าฐานะของฟุกน้อยเนี่ยไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะครับชอบเพชรภูไทยอบจนครพนมก่อนนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับวันนี้จะเอาชนะฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับส่วนตัวออกชอบเพชรภูไทยอบจนครพนมนะครับ มาทวนกันอีกครั้งนะครับผู้ที่หนึ่งครับชอบศิลาชัยดาบชานกองปราบครับความเป็นมวยกระดูกมวยดีกว่าครับวันนี้จะเอาชนะมินโหโชติบางแสนไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวในการออกชอบศิลาชัยนะครับคู่ที่สองครับชอบหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ครับใหญ่กว่าครับท้ายๆวันนี้จะเอาชนะเพชรเมืองการโชว์ห้าพยัคฆ์ไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการออกชอบหนึ่งสยามนะครับคู่ที่สามครับคู่รองครับชอบฐานเอกนายกเอท่าสาราครับจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางนะครับสายจัดจ้านกว่าครับสภาพร่างกายเริ่มดีขึ้นนะครับวันนี้จะเอาชนะจอมโหด เจ พี วออุรชาแก้มือหลังตาได้นะครับสำหรับคู่รองออกชอบฐานเอกนะครับและคู่สี่ครับเป็นคู่เอกครับชอบเพชรภูไทยสิทธิ์สารวัตรเสือครับหรือว่าอบจนครพนมครับหลากหลายกว่านะครับเป็นมวยคนจัดครับที่ต่อทีไวกว่ากิ๊กหนึ่งครับวันนี้จะเอาชนะฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการออกชอบเพชรภูไทยนะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับผมก็ชอบไปที่คู่ที่สองครับผมชอบหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ครับที่ต่อที่เบียดไปเบียดมาดูใหญ่กว่านะครับวันนี้จะเอาชนะเพชรเมืองการโชว์ห้าพยัคฆ์ไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับส่วนตัวออกชอบไปที่หนึ่งสยามสอเดชพันธ์นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ